มาเที่ยวหนองคายทั้งทีก็กินมากินไก่ครับ ไก่ย่างเขาสวนกวาง อันนี้ตำปลาร้าตำลาวปลาร้าเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวร้อนๆเลยครับเนี่ยดู อืมมากินกับลูกไส้ครับเมื่อนี้ ปีใหม่ก็บ่มีหยังนะครับ พาลูกมากิน อืมเอ้ยไอ้อ้วน <laughs> ทำไมลูกมันร้อน ว่าแล้ว ข้าวเหนียว
ร้อนมาก
ข้าวเหนียวโอ้โหเนี่ยสุดยอด อากาศหนาวด้วยครับเนี่ยอากาศกำลังหนาวด้วยอืมไก่ไปได้กินไปได้แซ่บไหมครับเนี่ย ไก่นะครับเนี่ยอืมสุดยอดนะ
น่อง น่องเรียบร้อยแล้ว
น่องโอ้ยสุดยอดเลย อืม ส้มตำครับแซ่บๆ หลังจากเรียบร้อยครับก็ <laughs> เหลือแต่ซากครับสั่งมาสองตัว เกลี้ยงตับ อืมส้มตำเนี่ยอร่อยมากครับ เนี่ย เรียบร้อยกินได้หมดครับตัวใหญ่เกิน นะข้าวเหนียวสามติบ <laughs>